สวัสดีค่ะมื้อนี้วันที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ พบกับอูซางบอยมหาสารคามค่ะ มื้อนี้อูซางบอยลากพ่วงรถไถคันนี้มาส่งลูกค้าอยู่บ้านหนองตาไก่ค่ะ ตำบลสีแก้ว อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ ลูกค้าเพิ่นเลือกเป็นรุ่นล้อเดี่ยวดัมมือค่ะ คันนี้จะกว้างอยู่ที่เมตรเจ็ดสิบค่ะ ยาวอยู่ที่สองเมตรแปดสิบค่ะ สูงอยู่ที่เมตรหนึ่ง คันนี้จะเป็นเหล็กรางซีเป็นโตคัสซี่ค่ะ จะมีบันได มีหมวก มีกล่องเครื่องมือแถมให้เหมือนทุกคันค่ะ อาจจะเป็นกระทะไม้ขอบสิบห้าเป็นยางเปอร์เซ็นต์ค่ะ คันนี้เดี๋ยวเบิ่งช่วงล่าง คันนี้จะใส่เพลาของ เป็นเพลาของตัว Nissan Big M ค่ะ เดี๋ยวจะซูมให้เบิ่งใกล้ๆของอูซางบอยจะรับประกันเพลารับประกันโครงสร้างค่ะ ถ้ามีปัญหาหยังสามารถแจ้งปัญหาช่างบอยได้ค่ะ ตรงข้อนี่กะแข็งแรงค่ะ ช่างบอยจะซับให้แบบนี้แข็งๆไปทุกคันจ้ะ แบบนี้ ข้อลากกับบิดได้ค่ะ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ถ้าเกิด เอฟ ซี คนใดที่มีรถไถยังบ่ทันได้มีพ่วงก็สามารถโทรสั่งซื้อกับช่างบอยได้ค่ะ เบอร์โทรช่างบอย ศูนย์หกสอง สามสี่หนึ่ง เจ็ดสี่สี่หนึ่ง ค่ะ คันนี้ลูกค้าเพิ่นเลือกเป็น อ่า ด้านนอกสีส้มค่ะ ด้านในเป็นกระบะสีเหลือง แล้วก็ฝาท้ายก็จะเป็นฝาท้ายสองระบบค่ะ ถ้าเกิดฝาท้ายแบบนี้ช่างบอยก็จะคิดค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนิดหน่อยค่ะ อ่า ถ้าเกิดลูกค้าคนใดที่สั่งเข้ามาแล้วค่ะ แต่ว่าอยากได้ฝาท้ายแบบนี้ก็สามารถแจ้งเปลี่ยนได้ค่ะ สีสันก็เลือกเองได้ค่ะ ของอู่ช่างบอยก็จะมีทุกสี ก็จะรับประกันโครงสร้าง รับประกันเพลาให้ทุกคันจ้า ถ้ามีปัญหาหยังก็โทรหาช่างบอยได้เลยค่ะ นี่ค่ะฝาท้ายของรุ่นดัมมือ องศาการดัมก็จะประมาณนี้ล่ะค่ะ คันนี้ยาวอยู่ที่สองเมตรแปดสิบก็จะบรรทุกมันสำปะหลังได้ประมาณ อ่า สามตันถึงสามตันห้าราวๆนี่ล่ะค่ะ ช่องทางการติดต่อของอู่ช่างบอยก็จะมีทาง TikTok แล้วก็ทาง YouTube แล้วก็ทางเพจ แล้วก็ทาง Facebook ส่วนตัวค่ะ อ่า ช่างบอยจะใช้ชื่อเดียวกันคืออู่ช่างบอยมหาสารคามค่ะ เอฟ ซี ก็ลองเข้าไป search เบิ่งค่ะ สะดวกติดต่อช่องทางใดก็สามารถติดต่อได้ช่องทางนั้นเลยจ้า ต่อคันนี้เราก็จะไปเป็นรุ่นล้อคู่ดัมมือค่ะ จะไปส่งลูกค้าอยู่อำเภอมัญจาคีรีจังหวัดขอนแก่นค่ะ เปิดข้างได้ราวบนก็ถอดได้ตามคลิปที่ช่างบอยเฮ็ดให้เบิ่งค่ะ ใช้งานไปโดนโดนเลยค่ะ แข็งแรงทนทาน ฝาท้ายก็นี่ค่ะ เปิดได้แบบนี้อีกแบบหนึ่งเหมือนรุ่นธรรมดาค่ะ นี่เปิดลงด้านล่างแบบนี้ค่ะ อันนี้เขาเอิ้นฝาท้ายแบบสองระบบค่ะ แต่จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมจากราคาพ่วงมาอีกพันหนึ่งค่ะ สีก็เลือกได้เลยค่ะ มีทุกสีของอู่ช่างบอยลูกค้ามักสีใดก็จัดให้เลยค่ะ สีส้มให้มันเข้ากับรถรถไถข้างใน อ่าลูกค้าเลือกเป็นสีเหลืองค่ะ ก่อนการใช้งานกะให้ลูกค้าไปเติมลมเองอีกค่ะ เพราะว่าเวลาลากมาจะบ่ได้เติมแข็งค่ะ นี่ค่ะด้านหน้าก็จะมีช่องเจาะให้ไว้ถ้ามองข้างหลัง ส่วนหมวกด้านบนกะนั่งได้วางของได้ค่ะ มีบันไดบันไดสองข้างก็ปีนขึ้นลงได้จริงค่ะ รับน้ำหนักได้กะรุ่นร้อยโลพู้นล่ะค่ะ ขาตั้งก็จะเป็นขาตั้งแบบเกี่ยวปรับแบบนี้ให้ทุกคันค่ะ จะบ่ได้อ่ายกขึ้นยกลงเหมือนรุ่นก่อนๆค่ะ มันหนักกะแถมให้ลูกค้าไปเลยจ้าบ่ได้คิดค่าใช้จ่ายอิหยังเพิ่มเติมช่างบอยก็ให้ไปเลยแล้วก็มีแถมเสื้ออู่คือเก่าค่ะ สั่งกับอู่ช่างบอยก็จะบ่ผิดหวังดอกค่ะ เดี๋ยวคันหน้าเราไปเจอกันอยู่อำเภอมัญจาคีรีจังหวัดขอนแก่นจ้ะเป็นรุ่นล้อคู่ดัมมือค่ะ เป็นตัวเพลาหกล้อนะคะเนาะ เห็นใน YouTube บ่ค่ะยายเนาะเห็นใน YouTube บอกยายว่าอยากได้
จ้า
โทรหาปุ๊บซื้อปั๊บเลย
จ้าเราอยากได้คักไหมจ้า
<laughs>
เราอยากได้อีหลีบัดนี้ ยายว่าบ่ตาตาเพิ่นสิซื้อซอยว่าซั่นตาซอย
พอเราจำเสร็จอันนี้แล้วก็เอาตรงนี้มาค้ำไว้
เวลายกดำจั่งซี้ต้องใช้ไม้ค้ำดำค่ะ เดี๋ยวมันจั่งบ่งับลงมา นี่ค่ะ ป้องกันอันตรายใช้งานบ่ยากค่ะคุณยาย นี่ล่ะบ่ผิดหวังเลยค่ะ คุณยายสั่งกับช่างบอยช่างบอยดูแลให้เบิด มีปัญหาหยังโทรหาเลยช่างบอยดูแลให้ค่ะ
ได้นะครับแปด
คันผู้เพิ่นขับคล่องเนาะ
จ้า
ขับคล่องจะถอยคราวเดียว
อยากได้ค่ะ
เข้าไกลมายายงามกว่าคันเก่าดอกจ้า <laughs>
ยายแม่บ่หู
อันนี้ใช่ไหม เออ ใช่ละไปวันนี้พวงเงินพวงทองเข้าบ้านเราให้แล้วค่ะ ให้ได้หลายขึ้นมากกว่าเก่า
สาธุจ้า
เข้าบ้านแล้วเรียบร้อย